สวัสดีครับ พบกับผมโจนะครับ คราวที่แล้วผมทำคลิปเกี่ยวกับ Fantasy Premier League ในเกม Week สี่ การใช้ตัวช่วย เอฟ ดี อาร์ ในการเปลี่ยนตัวนักเตะนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาขอแชร์ การทำนายผล Premier League เกม Week สี่ ทั้ง สิบ คู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าผมจะทำนายสกอร์แต่ละคู่ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูโปรแกรมกันก่อนเลยนะครับ คู่แรกคริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบสเปอร์ ต่อมาก็เป็นอาร์เซนอลพบนอริชเบรนท์ฟอร์ดพบไบรตัน เลสเตอร์พบแมนซีและก็แมนยูพบนิวคาสเซิล เดี๋ยวผมจะขอทำนาย ห้า คู่นี้ก่อนนะครับ เริ่มจากคริสตัลพาเลซอันนี้ผมให้แพ้สเปอร์ศูนย์ประตู ต่อหนึ่งนะครับ ส่วนอาร์เซนอลให้ชนะ นอริช สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดให้เสมอกับไบรตัน หนึ่งหนึ่ง ส่วนเลสเตอร์ให้แพ้แมนซีหนึ่งประตูต่อสอง แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อมาอีก ห้า คู่นะครับ เริ่มจากเซาท์แฮมป์ตัน เวสต์แฮม วัตฟอร์ด วูลแฮมป์ตัน เชลซี แอสตันวิลล่า ลีด ลิเวอร์พูล แล้วก็ เอเวอร์ตัน เบอร์ลี่นะครับ คู่แรกผมคิดว่าน่าจะเป็นการยิงประตูกันเยอะให้เสมอกันที่ สอง ประตูต่อสองนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันและก็เวสต์แฮม ถัดมาวัตฟอร์ดกับวูฟผมให้วัตฟอร์ดยิงประตูได้แต่แพ้นะครับ ก็คือวัตฟอร์ดหนึ่ง วูฟแฮมป์ตันสองนะครับ ส่วนคู่ถัดมาน่าจะแบเบอร์ให้เชลซีชนะ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เชลซีชนะแอสตันวิลล่า คู่ถัดมาลีดพบกับลิเวอร์พูลผมให้ลีดยิงประตูได้แต่ก็แพ้นะครับ โดยให้ ลีดแพ้ลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสองนะครับ แล้วก็คู่ที่ ห้า คู่ปิดท้ายเอเวอร์ตันเปิดบ้านพบเบอร์ลี่ คู่นี้ผมให้เอเวอร์ตันเป็นฝ่ายชนะเบอร์ลี่ไป สอง ประตูต่อศูนย์โดยไม่เสียประตูนะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ เดี๋ยวเราคงมาดูกันว่า สิ่งที่ผมทำนายเนี่ยทั้ง สิบ คู่เนี่ยจะถูกกี่คู่จะ correct score กี่คู่นะครับ จะเป็นเซียนหรือจะหน้าแตกเดี๋ยวอีก สองสาม วันก็คงได้รู้ผลกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังและเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ